สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาแกะพัสดุของน้องเพลงนะคะ ชื่อ IG ว่าเพลง ss_review.shop นะคะ ขอบคุณน้องเพลงมากเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้ฟิล์มกับฟิวแกะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นอะไร น้องเพลงนะคะ อยู่จังหวัดอะไรน้องฟิว
น้องค่ะค่ะ
จังหวัดหนองคายนะคะ น้องเขาส่งมาแบบ EMS นะคะ ส่งมาแบบด่วนเลย
มารอลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ
ฟิล์มแกะออกมาแล้วนะคะ ตึ้ง อะไรเอ่ย ส้มๆ มีขนมกระดาษ
น้องกระดาษเหลือส้ม
โอ้ แป๊บนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอเอาออกมาก่อน
สกุชชี่เยอะสุดเลย
หมดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว ฟิล์มเรียงของที่น้องเพลงส่งมาให้แล้วนะคะ น้องส่งมาให้ก็มีโน้ต1ใบนะคะ ขนมกระดาษสกุชี่3อันแล้วก็เหมือนเป็นแคปซูลนะคะ
ที่ แล้วก็สลามสองกระปุกแล้วก็
แล้วก็ขวดอะไรไม่รู้นะคะ เป็นน้ำใสๆ เดี๋ยวฟิล์มขออ่านโน้ตก่อนนะคะ สวัสดีครับ น้องเขาเขียนมาอย่างนี้นะ สวัสดีครับ หนูชื่อเพลงนะครับ วันนี้ส่งของให้พี่ฟิล์ม and น้องฟิว ขอให้ชอบค่ะ ถ้าสลามติดมือก็ใส่น้ำยาบี อ๋อ คือน้ำยาตัวนี้นะคะ ถ้าสลามติดมือ
ยามบี้
IG เพลง ss_review.shop อ๋อ ก็คือ IG น้องเพลงนะคะ ขอบคุณน้องเพลงมากเลยค่ะ ฟิล์มนะคะ ขอฝากร้านน้องเพลงด้วยนะคะ ชื่อ IG ว่า IG เพลง ss_review.shop นะคะ IG นี้เลยค่ะ น้องเขาขายพวกสกุชชี่นะคะ เป็นสกุชชี่แท้ ขอบคุณน้องเพลงมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอฟิวหยิบไล
กุชชี่ หอม เหมือนกาแฟ
เหมือนกาแฟ
เนี่ยตรงเนี้ยน้องเฟียวเคยเห็นในการ์ตูน แบบ เป็นของกาแฟแล้วก็แต่งหน้า
ต่อไปนะคะ ฟิล์มก็จะแกะสกุชชี่อันนี้ นี่นะคะ สกุชชี่
สกุชชี่
slow
สโล
slow มากเลยนะคะ สกุชชี่อันนี้นะคะ ที่น้องเพลงส่งมา slow มากเลยค่ะ slow มากเลยนะคะ แล้วก็หอมมากด้วย เป็นกลิ่นขนมปัง
ดูได้ไงว่าหอม
จริงๆ
ทายถูก
<laughs> หอมจริงๆด้วย
ต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะเป็นหน้าตัวการ์ตูน ในมินิเมาส์
ไม่ใช่ หมีภู
<laughs>
มินที่พอตรงไหน
จะเป็นแบบนี้เลยทรงเล็ก
เป็นอันเล็กๆนะคะ เป็นพวงกุญแจ
ๆน้องฟิวจะเอาไว้ที่โรงเรียน
อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว
มันนิ่มๆไม่สโลว์นะคะ
เป็นรูปหมีพูนะคะ
อัตริง
น้องเพลงนะคะ ส่งสกุชชี่มาให้ฟิล์มกับ Fuse 3อันนะคะ
3 อัน ใครชอบอันไหนบ้างเดี๋ยวมือตึ้ง
พี่ชอบอันนี้มัน slow
น้องฟิวชอบสองนี้อย่างไรก็ได้เยอะ
<laughs> ดูความ slow ของอันนี้นะคะ ฟิล์มไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ใครรู้ก็บอกฟิล์มด้วยนะ
ลงเข้ามาเมนเลย ราชินีเมนเลนเดอร์
มิแลนเดอร์ มิแลนดา ขอบคุณน้องเพลงมากเลยนะคะ ที่ส่งของให้ฟิล์มกับ Fuse ต่อไปฟิล์มก็จะเล่นสไลม์
ลา
ก่อนเล่นสไลม์นะคะ ฟิล์มก็จะ กินขนมกระดาษที่น้องเพลงส่งมาให้นะคะ เป็นรสส้ม
แล้วส่ง
ฟิล์มกับ Fuse นะคะ ก็จะแกะออกมาทานกันนะคะ พี่ให้กับ Fuse ทานก่อน
ไม่เอาให้พี่ฟิล์ม
โอเค เสร็จพี่หมดถุง
น่ะ
รสส้มแต่ว่าแผ่นเป็นสีเหลืองนะคะ กลิ่นส้มค่ะ เหมือนวิตามินซี
ส้ม
ส้ม ฟิล์มนะคะ ก็จะรับประทานนะคะ
ก็ส้ม เอ๋อ
ก็ฟิลปวดฟันทั้งนั้นทั้งถุงนี่ของพี่นะ
ไม่เป็นไรหาแล้ว
หายเร็วมาก
กรอบ
ต่อไปฟิล์มกับ Fuse นะคะ ก็จะเล่นสไลม์กระปุกนะคะ ใส่ไว้อย่างดีเลยนะคะ สไลม์ข้างใน
น้องฟิล์มมีสีอื่นด้วย
สีอะไรอะกับน้องฟิว
ชมพูกับสีเขียว
ตามที่น้องเพลงบอกเลยนะคะ ถ้าสไลม์ติดมือให้ใช้น้ำยาบ
ยาบีี
ที่น้องเพลงส่งมาให้นะคะ นี่นะคะ น้ำยาบี
ฝาเขียนว่าบีด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฟิล์มจะลองใช้ดูนะคะ ไม่ติดมือแล้วนะคะ
อุ๊ยกลิ่นหอมกลิ่นสบู่
นี่นะคะ ใช้น้ำยาบีแล้ว สไลม์ก็จะไม่ติดมือ สไลม์นะคะ ที่น้องเขาบอกว่าถ้าติดมือให้ใช้น้ำยาบี ฟิล์มนะคะ ก็แก้ให้มันไม่ติดมือแล้วนะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ นุ่ม เล่นสนุกมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ นิ่มมากเลย แล้วก็หายติดมือแล้วนะคะ ถ้าใช้น้ำยาบี ย
ยืด
ืด ขอบคุณน้องเพลงมากเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ทั้งสกุชชี่ ขนมกระดาษแล้วก็สไลม์นะคะ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย